พิธีถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะ ไหว้พระพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ไทย ไหนล่ะไทยสวัสดิ์ไปไหนล่ะออกมา ไทยสวัสดิ์ไปไหนไหน ไทยสวัสดิ์
ตอนนี้เป็นการจุดพลุตะไลไฟพเนีย ในส่วนของแปรก็ จบลงไป วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระธรรมวัชรวิสุทธิ์ วัดจักรวรรดิราชาวาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นนั่งเครื่องมาแล้วก็ ทางฝ่ายคฤหัสถ์นั้นได้รับเกียรติจากท่านพลเอกพลตำรวจเอกประชาพงษ์นอก และก็ท่านดรอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ ตอนนี้เป็นที่ ถือว่าเราทั้งหลายทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดสุดยอด สุดยอดละ พลุตะไลไฟเนียนก็ยัง ก็ยังอยู่ นะอันนี้เป็นความตั้งใจของคณะศิษยานุศิษย์ซึ่งมี ท่าน ดรอนุรักษ์ ตั้งปณิธานนท์ท่านจะหามาจากยโสธร ญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายถ้าอยากเห็นต้องออกจากเต็นท์นะก็ออกมาจากเต็นท์ไปข้างหลังก็ได้ ถ้าท่านใดอยากจะเห็นพลุนะ ออกมาได้ออกมาได้โยมออกมาได้จ้ะ ออกมา ดูพระด้วยพระก็ถือพระให้โยมออกมาด้วยโยมออกมาดูพระได้ พลุนั้นจัดหามาทั้งหมดสามร้อยชุดนะสามร้อยชุดด้วยกัน นะ เป็นความงดงามที่ได้รังสรรค์เอาไว้จะจัดหามาถวายเป็นสังฆบูชา ถวายเป็น ศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เป็นความงดงาม นะแล้วก็ ประดุจเหมือนเราทั้งหลายน้อมส่งนะหลวงปู่ของเราไปสู่เมืองแมนแดนสวรรค์ นะ ก็ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เราทั้งหลายทำด้วยใจ ทำด้วยความเคารพสักการะบูชา นะ ที่มีถวายแด่หลวงพ่อ ยอดของเราหลวงปู่ยอดของเรา นะ อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ คณะศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะท่านดอกเตอร์อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ ถือว่าเป็นศิษย์ต้นกุฏิที่เคย ได้ รับการ สวยงามมากเลยสวยงามมากโยมออกมาได้เลยนะโยมนะโยมที่อยู่ข้างในเต็นท์ออกมาดูได้เลย มีหลายท่านอยู่ในเต็นท์อยู่นะ อันนี้ได้จัดหามาจากจังหวัดยโสธรสามร้อยชุดมีชุดต่างๆทั้งแปลเป็นอักษรทั้งเป็น พลุที่งดงามสี